เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่าข้อมูลต่างๆ ที่เราเห็นบนหน้าจอเนี่ย มันเดินทางมาจากอีกซีกโลกมาถึงเราได้ในเวลาแค่แป๊บเดียวได้ยังไง วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันถึงเส้นเลือดของโลกดิจิทัล หรือก็คือบรรดาสายเคเบิลต่างๆ นี่เอง โดยเราจะอ้างอิงข้อมูลจากหนังสือเจาะระบบ Network ฉบับสมบูรณ์ครับ เอาล่ะ นี่คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ยุคที่ต้องใช้แรงเดินส่งข้อมูลกันเลย ไปจนถึงยุคที่ใช้ความเร็วแสง แล้วก็จะไปจบกันที่การมองไปข้างหน้าว่า อนาคตของเจ้าสายพวกเนี้ย มันจะเป็นยังไงต่อไป โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย ลองย้อนเวลากลับไปในยุคที่ยังไม่มี network กันก่อนนะครับ ยุคที่การจะส่งไฟล์หากันเนี่ย มันต้องใช้แรงกันจริง ๆ เลย ใช่เลยครับ ได้ยินไม่ผิดแน่นอน มันคือ Sneakernet หรือถ้าจะให้เรียกง่าย ๆ ก็คือ เครือข่ายรองเท้าผ้าใบ คือความเร็วในการส่งข้อมูลเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าคนส่งเอกสารวิ่งเร็วแค่ไหนเลยล่ะครับ นึกภาพตามกันดูนะครับ สมมุติว่าเราต้องแก้ไฟล์งานใหญ่ๆ กับเพื่อนที่อยู่อีกตึกนึง แค่คิดว่าต้องวิ่งกับ floppy disk ไปไปมาๆ นี่ก็โอ้โห เหนื่อยแล้วนะครับ แถมยังต้องมาลุ้นอีกว่าแผ่นจะพังกลางทางหรือเปล่า เป็นอะไรที่วุ่นวายสุดๆ เลย แล้วในที่สุดการปฏิวัติก็มาถึงครับ นั่นคือการเชื่อมคอมพิวเตอร์เข้าหากันโดยตรง จุดนี้แหละครับที่เปลี่ยนวิธีที่เราทำงาน และสื่อสารกันไปแบบพลิกฝ่ามือเลย คือมันเปลี่ยนไปหมดเลยครับ จากที่เมื่อก่อนแต่ละคนต้องมีปรินเตอร์ของตัวเอง กลายเป็นว่าทางออฟฟิศใช้เครื่องเดียวร่วมกันได้ ประหยัดไปเยอะเลย หรืออย่างการส่งอีเมลที่มาแทนการส่งเอกสาร นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของการทำงานร่วมกันแบบที่เราทำทำกันอยู่ทุกวันนี้ ทีนี้การจะสร้าง network ขึ้นมาเนี่ย มันก็ต้องมีองค์ประกอบสำคัญสำคัญนะครับ ลองนึกภาพตามว่ามันคือระบบโครงสร้างพื้นฐานของเมืองก็ได้ อย่างแรกสุดเลยนะ คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องต้องมีสิ่งที่เรียกว่า Network Interface Card หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า NIC มันก็เหมือนเป็นประตูหรือเป็นทางขึ้นทางด่วนของข้อมูลนั่นเองครับ พอมีทางด่วนแล้วก็ต้องมีคนคอยจัดการจราจรใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ หน้าที่ของสวิตช์และเราเตอร์ อุปกรณ์พวกนี้เปรียบเสมือนเป็นทั้งตำรวจจราจรแล้วก็ จี พี เอส เลย คอยบอกว่าข้อมูลชุดไหนต้องไปทางไหน ถึงจะไปถึงที่หมายได้ถูกต้องและรวดเร็ว และลองคิดดูสิครับ ถ้าบนถนนไม่มีกฎจราจรล่ะ วุ่นวายแน่ ๆ ในโลก network ก็เหมือนกันครับ เราต้องมีกฎที่เรียกว่าโปรโตคอล ถ้าไม่มีกฎพวกนี้นะ คอมพิวเตอร์คนละยี่ห้อ ก็อาจจะคุยกันไม่รู้เรื่อง ส่งข้อมูลไปก็อาจจะเพี้ยนหรือหายไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นโปรโตคอลนี่แหละครับ คือหัวใจที่ทำให้คอมพิวเตอร์ทั่วโลกใช้ภาษาเดียวกันได้ เอาล่ะ พอเรารู้จักองค์ประกอบต่างๆ ครบแล้ว ทั้งทางด่วน ตำรวจจราจร และกฎต่างๆ คราวนี้เรามาเจาะลึกที่ตัวถนนกันจริง ๆ เลยดีกว่า ซึ่งก็คือสายสัญญาณ หรือถ้าจะให้เห็นภาพก็คือ เส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงระบบทั้งหมดนี่แหละครับ การเดินทางของเราเริ่มต้นที่รุ่นบุกเบิกเลยครับ นั่นก็คือสายโคแอกเซียล โครงสร้างมันจะดูคุ้นๆนะครับ คล้ายๆ กับสายอากาศทีวีที่เราเคยเห็นกันนั่นแหละ ถึงจะดูเรียบง่าย แต่ในยุคนั้นน่ะ ถือว่าประสิทธิภาพดีมากๆเลย แต่ว่ามันก็มีจุดอ่อนที่ร้ายแรงมากๆ อยู่จุดหนึ่งครับ ลองนึกภาพออฟฟิศที่มีคอมพิวเตอร์สัก ยี่สิบ เครื่องต่อนะครับ ถ้าเกิดมีใครสักคนแค่คนเดียวนะ เผลอไปทำตัว Terminator ที่อยู่ปลายสุดของสายหลุด แค่นั้นแหละครับ เครือข่ายล่มทันทีทั้ง ยี่สิบ เครื่องเลย นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงไม่ work สำหรับ network ใหญ่ ๆ และจากจุดอ่อนที่ว่ามานี่แหละครับ เลยทำให้มันค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยีที่ดีกว่า ทนทานกว่า นั่นก็คือสายคู่บิดเกลียว หรือ Twisted Pair ซึ่งก็คือสายที่เราคุ้นเคยกันดี หรือที่เรียกกันติดปากว่าสายแลนนั่นเองครับ แล้วไอ้การบิดเกลียวเนี่ยมันพิเศษยังไง ทำไมต้องบิดด้วยล่ะ คำตอบมันเรียบง่าย แต่ฉลาดมากๆเลยครับ คือมันเป็นความฉลาดทางวิศวกรรมล้วนๆเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ระบบจะส่งสัญญาณ สอง ชุดที่เหมือนกันเป๊ะๆ แต่กลับขั้วกัน คือเป็นบวกกับลบ วิ่งไปพร้อมกันในสายที่บิดเป็นเกลียว ทีนี้พอมีสัญญาณรบกวนจากข้างนอกเข้ามา มันก็จะโดนทั้งสองเส้นเท่าๆกัน พอไปถึงปลายทาง อุปกรณ์ก็จะเอาสัญญาณสองเส้นนี้มาลบกัน ไอ้ส่วนที่เป็นสัญญาณรบกวนที่มันเหมือนกันเป๊ะๆ ก็จะถูกหักล้างหายไป เหลือไว้แต่ข้อมูลจริง ๆ ของเราที่ยังอยู่ครบ เป็นวิธีที่แบบโหเรียบง่ายแต่ได้ผลสุดยอดมากครับ แล้วไอ้เจ้าสายแลนเนี่ย มันก็มี สอง แบบหลักๆ ครับ แบบแรกคือ ยู ที พี หรือแบบไม่มี shield อันนี้คือที่เราใช้กันทั่วไปตามบ้านตามออฟฟิศเลย ส่วนอีกแบบคือ เอส ที พี หรือแบบมี shield อันนี้ก็เหมือนกับเราเอาสายไปใส่เกราะเพิ่มอะครับ เหมาะกับที่ที่มีสัญญาณรบกวนเยอะๆ อย่างในโรงงานอะไรแบบนั้น จะเห็นเลยนะครับว่าเทคโนโลยีมันไม่เคยหยุดนิ่งจริง ๆ มันมีการพัฒนามาเรื่อยๆ เลย ดูอย่างในตารางสิครับ จาก แคท ไฟว์ อี ที่ความเร็ว หนึ่ง กิก ซึ่งก็พอแล้วสำหรับการใช้ในบ้านทั่วไป ก็พัฒนามาเป็น แคท หก แคท เจ็ด ที่รองรับความเร็วได้สูงขึ้นแบบมหาศาล ซึ่งความต่างมันไม่ใช่แค่ตัวเลขความเร็วนะครับ แต่ยังรวมไปถึงความถี่ในการบิดเกลียว วัสดุที่ใช้ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันส่งผลโดยตรงกับประสิทธิภาพในการป้องกันสัญญาณรบกวน แล้วก็ระยะทางที่ส่งข้อมูลได้ด้วย และแล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดสูงสุดของเทคโนโลยีสายสัญญาณกันแล้วครับ นั่นก็คือ FiberOptic ซึ่งเจ้านี่เนี่ยไม่ได้ใช้ไฟฟ้าส่งข้อมูลเหมือนที่ผ่านมาเลยนะครับ แต่ใช้แสงครับ ใช่ครับ แสงสว่างนี่แหละ หลักการของมันก็คือ มันเหมือนกับการสร้างอุโมงค์กระจกที่สมบูรณ์แบบมากๆครับ แสงที่ถูกยิงเข้าไปเนี่ย มันจะวิ่งสะท้อนผนังของแก้วด้านในไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีการเล็ดลอดออกมาข้างนอกเลยแม้แต่นิดเดียว ทำให้มันเดินทางไปได้ไกลแบบไกลมากๆ โดยที่สัญญาณแทบจะไม่ drop ลงเลย มันก็จะมีอยู่ สอง แบบหลักๆ นะครับ แบบแรก Multi Mode อันนี้ใช้สำหรับระยะทางไม่ไกลมาก อย่างในตึกเดียวกัน ส่วนอีกแบบคือ Single Mode อันนี้ล่ะครับคือของจริง มันคือกระดูกสันหลังของอินเทอร์เน็ตทั้งโลกเลยนะ เป็นสายที่ลากข้ามทวีป ผ่านใต้ทะเล เป็นแสนแสนกิโลเมตร เพื่อเชื่อมโลกทั้งใบเข้าไว้ด้วยกัน เพราะแบบนี้แหละครับ ถึงแม้ว่าไฟเบอร์มันจะเร็วสุดยอด แต่มันก็มาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่สูงลิ่ว ทั้งตัวสายเอง อุปกรณ์แล้วก็ความยากในการติดตั้ง นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมส่วนใหญ่สายไฟเบอร์ถึงลากมาสุดแค่หน้าบ้านเรา แล้วจากตรงนั้นเข้าคอมพิวเตอร์ เราก็ยังใช้สายแลนกันอยู่ เพราะมันคือจุดที่สมดุลที่สุดระหว่างประสิทธิภาพกับราคานั่นเองครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเดินทางกันมาตั้งแต่ยุครองเท้าผ้าใบ จนมาถึงยุคความเร็วแสง มันก็เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาข้อหนึ่งเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าสายพวกนี้ครับ คือทุกวันนี้เทคโนโลยีไร้สายมันพัฒนาไปเร็วมากๆเลยใช่ไหมครับ ทั้ง Wi-Fi ห้าจี มันทั้งเร็วทั้งสะดวก จนทำให้เราต้องกลับมาถามคำถามนี้กันครับว่า หรือว่าความต้องการความเร็วสูงสุด ความเสถียรแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์จะยังทำให้เส้นเลือดที่จับต้องได้อย่างสายเคเบิลยังคงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้อยู่เสมอไปหรือเปล่า ถึงแม้ว่าโลกเราจะดูไร้สายมากขึ้นทุกวัน แต่เบื้องหลังความไร้สายนั้น ก็ยังต้องพึ่งพาสายสัญญาณอยู่ดี ก็น่าคิดนะครับว่าในอนาคตสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป
ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญกดติดตาม subscribe ช่อง Network ไทยไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมตั้งใจทำมาให้ดู สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย